มาแล้วครับมื้อนี้รอบที่สอง รอบแรกก็ รอบแรกก็สองคันรถครับ กลับมาใหม่
สวัสดีครับพ่อเอกแม่หน่อย จัดเต็ม จัดเต็มแบบสุดยอด จัดเต็มแบบเต็มที่กับงานครับ เต็มที่ในเรื่องงานของปีนี้พ่อเอกแม่หน่อยจัดเต็มอีหลีครับ จัดเต็มในเรื่องไหนก่อนอื่นเข้ามา สวัสดีกันครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี หลางเอง สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเด้อสวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรแพงเมื่อนี้เขามาพูดถึงพ่อเอกแม่หน่อยครับ เป็นหยังถึงมาพูดถึงพ่อเอกแม่หน่อย เพราะว่าเพิ่นเตรียมงานครับเพิ่นเพิ่นเตรียมงานกฐินวันที่หนึ่งพฤศจิกายนเนี่ยพี่น้อง งานวันที่หนึ่งพฤศจิกาคือกฐินเฮือนบ้านน้องอิงเป็นเจ้าภาพไผจะเป็นเจ้าภาพร่วมกะได้พี่น้อง แต่ว่าต้นกตาบ้านน้องเองคือตั้งต้นกฐินอยู่บ้านนะครับ พี่น้องพ่อเอกแม่หน่อยตัดอ่า เต็มที่เรื่องอะไรวะของรางวัลสอยดาวพี่น้องเขาจะเห็นคลิปเพิ่นไปเหมามามีแต่ของรางวัลใหญ่ๆผู้ใดอยู่ไปงานไปสอยดาวมื้อนั้นผมรับรองว่าได้มีทุกรางวัลจะแตกต่างยากอ่าใหญ่น้อยไปคนละแบบพี่น้อง เครื่องใช้ไฟฟ้าก็มี ของชิ้นใหญ่ๆของมีราคาก็หลายพี่น้องสำหรับงานนี้พ่อเอกแม่หน่อยบ่เฮ็ดให้ผิดหวังอีหลีเพราะว่าเพิ่นจัดใหญ่ครับปีนี้จัดใหญ่สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ไปเล่น แต่ว่าเพิ่นก็ขายบัตรได้พี่น้องขายบัตร เพิ่นก็ขายบัตรได้ครับ ขายบัตรเข้างาน ผู้ใดจะไปซื้อบัตรเพื่อจะเฮ็ดบุญเฮ็ดบุญแบบออนไลน์ก็ได้พี่น้องเฮ็ดบุญแบบหมายถึง ไปซื้อบ่เอาบัตรก็ได้หรือบริจาคให้คนจะเข้างาน แต่ว่าหางบัตรนี่เขาได้ลุ้นรางวัลนำนี่พี่น้องลุ้นรางวัลใหญ่พร้อม เพิ่นว่าส่งทั่วประเทศส่งทั่วประเทศเด้งานนี้เพิ่นส่งทั่วประเทศสำหรับงานกฐินปีนี้ วันที่หนึ่งพฤศจิกายนอย่าลืมครับ ผู้ใดไปได้ไปร่วมบุญงานอีหลาเฮ็ดอีหลาเฮาแล้วไปไปบ่ได้อยากซื้อบัตรแข็งกะทักไปที่เพจพ่อแม่น้องอิงแฟนเพจและบ่าวโทนพี่น้อง คลิปนี้ก็เลยเอาความเคลื่อนไหวของงานเพิ่นมาฝากพี่น้องว่างานนี้จัดใหญ่กว่าปีที่แล้วคักหลาย เพราะว่าเบิ่งเพิ่นจากจากเพิ่นซื้อของมานี่สอยดาวปีนี้ใหญ่ดี ผู้ใดอยู่ใกล้ละแวกศรีสะเกษไปร่วมทำบุญกันได้ครับ วัดหนองคูนี่ถือว่า เป็นวัดที่อุปถัมภ์อีหลาอยู่ เพราะว่าเพิ่นตั้งแต่อีหลาบ่ทันดังเพิ่นก็สนับสนุนอีหลาอยู่แต่แต่เพิ่นบ่ทันดังเนาะน้องดังแล้วน้องก็เลยไปสนับสนุนวัดคืนเป็นเรื่องธรรมดาที่เกื้อกูลกันพี่น้อง เพราะว่าเจ้าอาวาสเพิ่นก็ใจดีครับ ใจดีเมตตาเพิ่นนักอ่าพัฒนาอยู่แล้วครับสำหรับเจ้าอาวาสวัดหนองคูนะครับเนาะ กะคลิปนี้ก็ฝากไว้สำหรับพี่น้องผู้ใดจะเข้าไปซื้อบัตรก็ทักไปที่เพจพ่อเอกแม่หน่อยอ่าพ่อแม่น้องอิงแฟนเพจแล้วก็บ่าวโทนทักไปเลยครับ เข้ามาซอยอ่าทำบุญร่วมกับอีหลาหลายๆเพราะเพราะว่าเขาจะได้บุญนำที่พี่น้องเขาจะได้เฮ็ดบุญเพราะว่าอ่าบุญต่างๆเนี่ยที่เฮาเฮ็ดไปนี่ล่ะก็เอาไปแจกเฮ็ดบุญต่อพี่น้องก็คืออีหล่าเขาเป็นตัวแทนคือสะพานบุญผ่านไปต่อไปพี่น้องก็คลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับเด้อไปซื้อบัตรกันหลายๆให้มันนี่แล้วก็ผู้ใดอยู่ใกล้ก็ไปร่วมงานร่วมงานแล้วก็สอยดาวพี่น้อง เพราะว่างานนี้ยิ่งใหญ่มากพ่อเอกแม่หน่อยเต็มที่ครับเพิ่นจับเต็มที่เพิ่นตั้งใจอีหลีปีนี้ก็ให้กำลังใจครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่ครับคลิปนี้เฮามาพูดถึงอ่างานกฐินอีหลาเฮามาบอกบุญกันพี่น้องก็จะฝากช่องบ้านนอกออนชอนนะครับ เด้อเพราะว่าช่องบ้านนอกอาจจะเว้าบ่เก่งอาจจะเว้าบ่ค่อยชัดเดี๋ยวจะปรับปรุงพัฒนาก็ขอโทษขออภัยหลายๆครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องบ้านนอกออนชอนนะครับเด้อสวัสดีครับ